โลกธุรกิจทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เราเห็นธุรกิจที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการอย่างโกดักโนเกียบล็อกบัสเตอร์หรือ Border เนี่ยล้มหายตายจากไปต่อหน้าต่อตา เราเห็นการเกิดขึ้นของบริษัทที่สร้างจากคนเพียงไม่กี่คน โดยที่ไม่มีทรัพยากรอะไรเลยเนี่ยอย่าง Airbnb หรือ Uber เนี่ยขึ้นมามีมูลค่าบริษัทมหาศาล ทุกวันนี้ Airbnb เนี่ยมีมูลค่ามากกว่าการบินไทยถึง 10 เท่า แต่มันจะเกิดขึ้นจากคนเพียงแค่ 3 คน ซึ่ง เรียกว่าตอนที่สร้างบริษัทขึ้นมาเนี่ย สร้างเพราะไม่มีเงินจะจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า โลกของเราเนี่ย ถูกหมุนโดยความคิดสร้างสรรค์เป็นหลัก ทุกวันนี้คนที่ทำงานแบบเดิมๆ คนที่ยึดติดกับสิ่งที่ทำตามๆกันมาเนี่ย มีความเสี่ยงที่จะล้มหายตายจากไปทุกวัน ธุรกิจของคุณหากทำโดยไม่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปเป็นองค์ประกอบหลัก ผมรับรองว่าเตรียมตัวนับถอยหลังได้เลยครับ เพราะว่าทุกวันนี้ถ้าคุณไม่เปลี่ยน จะมีคนมาเปลี่ยนคุณ